ฮัลโหล สวัสดีด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Professional นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ MC Home Friend นะครับ ผม แล้วก็มาอยู่กับใครบ้างครับ
สำหรับ
ฮัลโหล
ต้นครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ครับผม อันนี้ก็มาแอดมินมาทำเซิร์ฟกันนะครับ เราจะ มาอัปเดตนะครับ ฉลองเปิดเซิร์ฟครบ5เดือน นะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากหรอก เพราะว่าเซิร์ฟมันรีบ่อยเลยนะครับ
ต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของพ่อ
เซิร์ฟนี้ก็แจก ID นะครับ ทุกวันที่1นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้แจกเท่าไหร่ จะแจก
ดีแท้นะคะดีแท้มาเล่นเลย
ID แท้ ID แท้ไม่ได้เซิร์ฟต่างประเทศนะ ครับผม นะแล้วก็ทางเซิร์ฟเรานะครับ มีบริการขาย ID แท้ด้วยนะครับผม ไม่โกงแน่นอนครับเพียงแค่550ทูเท่านั้นครับผม
แล้วก็ แล้วนี่ก็แล้วก็มีแอดมินตัวประสานอยู่หนึ่งคนครับ
ครับ
ชื่อคุณ
ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างเซิร์ฟกันเล่นๆกันเลย ไป
นี่คือจะสร้างเล่นเหรอฮะ
อาจจะมาสร้างเซิร์ฟครับ สร้างเซิร์ฟ
ฮัลโหลแอด
จอร์จ
ครับสวัสดีครับ ถ่ายคลิปอยู่ทำคลิปอยู่
แอดผมหลุดครับ
อาทิตย์อยู่
อัดคลิปอยู่ตอนนี้อัดคลิปอยู่ออกไปก่อนแล้ว
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ใครทำให้ผมเกมศูนย์เนี่ย
เฮ้ย เบีย อะไรวะ K E L E
เอ๊ะผมบินไม่ได้ เอ๊ะผมบินไม่ได้
อ้าว ช่างมันเถอะครับ ฮัลโหล ถ่ายคลิปอยู่ครับ เงียบๆหน่อย
เรื่องเซิร์ฟเวอร์เรา ระบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ระบบเราก็
คนที่เป็นแอดมินขอให้มารับของจากผลด้วยครับ
ครับ เข้าเซิร์ฟมานะครับ เราจะไม่ได้ดาบหินนะครับ เข้าเซิร์ฟมาเราจะได้เพชร 15 ก้อน เหล็ก 15 ก้อน ทอง 15 ก้อนนะครับ แล้วก็โพถ่านอีก3อันนะครับ แล้วก็มารับเพิ่มเติมอีกได้ตรงนี้นะครับ
แล้ว ก็มีสิ่งนี้ด้วยนะครับ เป็นกล่องสุ่ม
นะครับก็มารับเพิ่มเติมได้อาจจะแหลกนี่ครับ
มี shop
อันนี้คือกล่องสุ่ม
shop
rare นะครับ แล้วก็ online card แล้วก็เงินฟรีแร่ฟรีครับ
ใช่ครับมัน เป็นของดีมาก
กระตุกบ้างนิดหน่อย นี่ครับ
มาดู shop เลยมาทำ shop นะ
น่ารักดู
shop เราก็เสร็จแล้วนะ เราเหลือแค่ เพศ มีเพศด้วยนะครับ แต่เรายังไม่ได้ทำ นะ วันนี้
ก็เอาไว้ข้างหลังนะครับ
NPC บั๊กอะ
อ๋อโอเค อันนี้นะนี่เหมือนกันนะ
นี่ครับ
โอเค
โอ้เสียงดังเกินไปแล้ว
ล้อเสียงดังเกิน
เพื่อนผมครับ
โอเคนะ นี่นะครับ นี่ก็คือโลกหาของนะครับ ตายของตกนะครับ ตรงนี้นะครับ โลกหาของตายของตกไม่แนะนำไม่สร้างบ้านนะครับ เพราะว่าจะรีทุกๆเดือนนะครับผม อันนี้จะรีทุกๆเดือนนะครับ โลกหาของย้ำทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็โลกสร้างบ้านนะครับ เป็นโลกที่แบบบริการอย่างดีครับ ตายของไม่ตก โอ้โห
ว่ามันดังเกินแล้วจอดออกไปก่อน
นี่นะครับ เป็นแฟลตแลนด์ นะครับผมก็บริการอย่างดีเลยตายของไม่ตกนะครับผมแต่เราจะเพิ่มอะไรตกแต่งทางนี้บ้างก็ได้นะ ครับผมออกไปนอกสีแดงนะครับ เราสามารถวางบล็อกได้ นะในเขตสีแดงนี่เราตีกันไม่ได้นะครับผม นะครับ ก็เนี่ยออกนอกนี่เราก็จะวางบล็อกได้ตีกันได้ โอเค แล้วก็ทำ spawn เลย
โอเค ตอนนี้
นี่ครับ
มนโลกหาของหายป่ะ
ลงหาของของตกตายของตกนะครับ
แล้วสร้างบ้านอะสร้างบ้าน
ก็คือทำหลัก
สร้างบ้านตายของไม่ตก
การเหมือน TFK นะ
ใช่ ไม่เคลียร์ทำให้ โอ้โห มี quest ใหม่มาแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ quest แพงเกินเนาะแพงเกินแพงเกิน
ใครอยาก
ใครทำอ่ะ
คุยอะไรให้มาบอกที่ผมนะครับ
ใครทำอ่ะ quest แพงมากเลยอะเราแก้ให้
ใคร มีหน้าที่ทำ quest ผมเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวให้ยามันทำ quest เรา
ไอ้ต้นทำมั่ว
อันนี้ก็แอดมินทางนั้นเลยนะครับ เรายังไม่เปิดให้ member เข้า ถ้างั้นเราทับ whitelist ก่อน
ใช่ไหมครับ
เขียนถูกป่าวะ โอเคนะครับ whitelist off ก่อน
เอาห้ามเล่นกับ
โอเค คนที่เป็น member เข้าไม่ได้แล้ว บอกด้วยว่าเรา
คนที่อยากได้ของแรงก็ติดต่อ
ว่าของ rare ของ rare ในเซิร์ฟนี้ครับ คือมรกตนะครับ มรกตเราไม่มีแจกไม่มีขายนะ
มาก็จะ
นี่ครับ ไม่วางจำหน่ายนะครับ จะขายได้
เอาบัตรออนได้ไหม
ราคาเราน่าจะขายให้มันแพงกว่านี้นะ
ไม่ออนแพงเหรอ
ประมาณ 10,000เข้ามา 1,700คูณครับ
ADMINSHOP ราคาหนึ่งอันนะครับ sell ได้ประมาณ อ่ะ ผมให้30,000เลย EMERALD นะครับ นี่คือของ rare ประจำเซิร์ฟเราเลย
ใช่ครับเหลือ
นะครับ
อันนี้เอาไปซื้อของด้วยนะครับ อันนี้ก็ อันนี้
อันนี้ข้างล่างซื้อของนะครับ ข้างบนขายของ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วกันนะ เราจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับผม
ถ้าใครแบบว่าอยากเติมของได้ของเท่เอามาหาผมนะของครับ
สักครู่ โอเคนะ ก็ลงไปสองคลิปแล้วนะเนาะ คลิปล่าสุดก็ลงเสร็จแล้วล่ะ นะ เราจะมาสร้าง spawn กันต่อเลย
ใช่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 
เริ่มจากโซนตรงนี้แป๊บนึงนะ ทับ โฮโลแกรม นะครับโฮโลแกรมครบครับผมก็ได้สอนมาแล้วนะ โฮโลแกรม create นะครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์เล็ก3,000เพื่อ oh my god remove ด่วน
อ่าฮะ
โอ้ย เบาไม้หน่อย โอเค ตัวนี้เป็น quest QUEST นะผมก็ไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่ก็ หรอก Control V and A ลบหน่อยลบหน่อย and C แล้วก็ QUEST อ้าวยามันหาย
มาเด็กสุด
เฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะ อักษรเข้มปะล่ะ
มดมาหาที มด
น่าจะอักษรเข้มหมดเลยนะหรือเปล่า
นี่ผมมีอันนี้คือเนี่ย item คือมันนี่
โอเค รีมูฟแป๊บ
เอออันนี้ผิดอ่ะมันเป็น item FP ซึ่งสามารถ เอาไว้แลกของ
ครับผม อันนี้ quest แล้วก็ shop นะเรายศเราจะแยกทำไปตรงนู้นแล้วกัน นู่นนะตรงนู้น โอเคนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันให้เยอะๆนะครับคลิปนี้แหละครับผมจะแจก IP แต่ว่า member ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเข้าเริ่มผมไปสุด
shop <laughs> เคนยา โอเคนะ ประมาณนี้แหละเนาะอันนี้ผมจะเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้ขอพรฉลอง
เออแต่ว่า
เซิร์ฟครบรอบ5เดือนนะครับผม5เดือนครับเปิดตั้งแต่เดือน อะไรวะ ช่างมันเถอะครับเดือนช่างมันเถอะ น่าจะประมาณ5เดือน คำนวณมาแล้วอ่ะ5เดือนอ่ะ แล้วนี่ครับก็จะทำ quest กันอย่างเมามัน นะครับผมถ้ามีอะไรร้องทุกข์หรือว่าอะไรแจ้งเกียร์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวทิ้ง ID garena ไว้ให้ก็ได้ นะครับผมอยากให้มีอะไรเพิ่มก็บอกมานะครับอันนี้เป็น PVP นะครับเดี๋ยวจะมาช่วยสร้างกันนะแต่ staff ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟนะครับก็คือแอดตังนะฮะ staff ตัง นะครับเขาชื่อคนนี้อเมซอน
AS
โอ้ถ้าได้ยินเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสียงไลน์ผมเอง นะครับ ก็คุยอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ โอเคโปรแกรมที่ผมอัดนะครับผมใช้ OBS Studio นะครับผม จะไม่สอนแล้วกันว่ามันมีวิธีอย่างไรบ้างตั้งค่าตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่า มันก็ซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับผม โอเคนะ
เออ
S S
อัดมานานนะวะ โอเคเรามาทำ ที่ขอพรกันเลยดีกว่าเรา
T N P P
ทำดาบ หิน
แล้วก็อะไรเนาะ
ตัง ทำ item ขอพรตัง item ขอพร แล้วเราทำตรงพากัวขึ้นไปขอพรบนตรงไหนดี โหสูงไปวะ
โอเค อืม
มีตังอยู่9,400ก็มันนี่
มรกตนั้นมีค่ามากครับ
โอ้โหมันนี่ top อันดับ1ครับ คือท่านชาย โอ้โห มีจำนวนแบบมหาศาล ผมอยู่อันดับที่3นะครับ ผมไม่ชอบให้ตังค์ นะครับผม ใครจะขึ้นมานี่เดี๋ยวผมจะทำที่วางให้กันแล้วกัน นะ ขึ้นไปขอพรบนต้นไม้นู่นนะครับ ผมเลยเสียประมาณ 30,000 เอ้ย 30,000 อะไร แพงไป 30,000 ใช่ไหม คนก็จะลองมา
เซิร์ฟแล้ว
เอา 3,000 นะ 3,000 โอเคนะครับ เราจะตั้งชื่อว่า ขอพร ต้นไม้ครบรอบ
5 เดือน
5 เดือน โอเค นะ ตังทำ item เลยครับ ตังทำ item ให้หน่อย นะครับผม เดี๋ยวผมจะสร้างเคส create ขึ้นมา แล้วก็จะ set warp เออ ไม่ ถ้า set warp คนอื่นมันจะทับ warp ขึ้นมาได้ ใครทุบอะไรอ่ะ เติร์ก นะครับ เติร์ก
ทำไมครับ
เปล่าครับ เปล่า TP -75168-151 โอเค นะครับ ใครอยากซื้อ ID แท้นะครับ ติดต่อมาได้ นะครับผม
โอ๊ตมีที่ไหน
ในจำนวนมีขายครับ ID แท้มีขาย นะ ผมแจกไป 2-3 ID แล้วล่ะ ID แท้
จริงเหรอ
ครับ เดี๋ยว TP เพชรเวลาก็ถูกนี่หว่า
แล้วทำไมมดไม่ใช้ดีแท้นะ
ไม่เอาว่ะใช้ตัวนี้แหละขี้เกียจใช้
อัน
ครับ ครับ TP toggle
เอ้ยมดรับทีพี่หน่อยดิ มดอยู่ไหน
โอ้
มดอยู่วับเลยวับไป
เนี่ยอยู่บนเนี้ย TP มา
ทีไม่ได้ดิ
TP มาใหม่ดีตะกี้ปิด TP toggle
อ๋อ
ขึ้นไป ขอพร เอ้ย ขอพระว่างั้น ขอพร เสีย 3,000 บาท นะครับเซิร์ฟผมก็ขายแอดมินอยู่นะครับผมแอดมินราคา 1,200 ทูนะครับผมลดเหลือ 750 ทูนะครับ แล้วก็ staff นะครับ ราคา 800 ทูนะครับ ลดเหลือประมาณ 500 ทูนะครับ ตอนนี้
คุณ FOURMOST ใช่ไหมนี่
ครับ SPS
แต่เดี๋ยวค่อยมานะครับ เดี๋ยวผมเรียกเอง
P L A Y E R โอเคนะ ลองกดป้ายดูทุกคนทุกคนครับ
มันก็ บ้านอะ
ลองกดป้ายดู ลองเตอร์คุณเตอร์ครับ
ไปไหน
ลองกดป้ายดูหน่อยครับ โอเคครับ ก็วาร์ปไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะทำให้มันเสียตังค์ก่อน Yeah Money Help Take นะครับ Take ถ้าได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วย 3,000 เหลือ 6,000 เหลือ 3,000 โอเคนะครับ ขึ้นไปก็จะเสีย 3,000
เหรอ
นะครับผม ขึ้นไปเดี๋ยวจะทำให้มันเสีย 3,000 PLAYER player ทับ SBS at อ่ะ โอเค ลองกดป้ายดู ไปเสีย 3,000 ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เอ้ตังติดลบเปล่าวะ โอ้โห ตังติดลบได้ด้วยครับเซิร์ฟนี้ ผมเพิ่งรู้ ทุกคน ลอง ตังติดลบอะ
เป็นนี่ไงเป็นนี่
ลองทับมันนี่เพชรเวลัสดูครับ เนี่ย ตังติดลบ 5,000 มันนี่เฮล มันนี่คีป มันนี่กีฟเพชรวิรัต โอเค ตังมี 900,000
เรามันจะปรับเหมือนกันอะ
นะ โอเคนะครับ จาก 894,145.68 ดอลลาร์ครับ
คุณโฟมอสครับ
กดไป
โอเคครับ
ปึ๊บ
มดดูเงินเราดิ
เหลือ 888,000 นะครับผมตอนนี้
คุณโฟมอสครับช่วยมาหาคุณทีครับ
ครับ อยู่ตรงไหน
มดดูเงินเราดิดูเงินเราดิเป็นล้านอะ
เดี๋ยวผม SBS at spawn spawn โอเคนะครับ เมื่อกดป้ายนะครับ เราจะได้กล่องมา เดี๋ยวเราค่อยทำกล่องทีหลัง แล้วกันเนาะ ในคลิปวันนี้ผมถ่าย
ทำให้ไหม
เดี๋ยวให้ตังทำอันนั้นอยู่ครับ ทำของครบรอบ5 เดือนอยู่ ตังไม่เอาโหดมากนะ ได้ยังได้แล้วเหรอ
ให้ทำให้ไหม
ไม่ต้องมันไม่ต้องแล้ว ให้ท่านชายจัดการแล้ว
ทำไอเทมติดนะ
ได้ยัง
<laughs> อเมซัน
ปลาช่อน ปลาช่อน ดาบขอพร โอ้แรงอยู่นะ
เอา enchant เท่าไหร่ดีแอนโมเซต quest เนี่ยเอา enchant เท่าไหร่ดี
เอามา มา มา set quest ตรงไหนอะ
15 เลยไหม ไม่สิเล่น quest อ่ะ
เอาแล้วแต่เลย
งั้นแรกๆเอา15ไปก่อนแล้วกัน จะได้ไม่เวอร์
C I ไม่ของใครเนี่ย Create and B
เมื่อกี้ไฟดับ
เหรอ
คุณโฟม
ว่า
ดีครับผมมีเรื่องอะไรให้คุณดูครับ
โอเคนะครับ เราได้แล้ว ต่อไปเราก็กีฟ โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็
โมชุดเกราะนี่มันต้องใส่ enchant หนามใช่ปะ
โยนมาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลแอนโม
ครับ ชุดเกราะใส่
ไม่ต้องใส่ enchant หนาม
แล้วแต่ครับ
ใส่หนามนี่ไหม
แล้วแต่ เอาใส่บ้างก็ได้ ใส่บ้างก็ได้ นะ มันจะได้สนุกสนุก
มดมาหากิน เนี่ยครับคุณอยู่
ยาวๆไปนะครับคลิปนี้
ได้ครับ
นะครับใครอยากได้ปลั๊กอินอะไรอ่ะติดต่อผมได้นะ เดี๋ยวผม หรือว่าหาจาก YouTube เอาก็ได้นะครับ อยากได้ปลั๊กอินนี้นะครับ เขาชื่อว่า Item Case นะ นี่ หรือว่าที่เรียกกันนะครับก็คือWallStat
แล้วไอเทมวอลแฟตอะไรมด
ไม่ใช้แล้ว
วอลแฟต
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่หรอ
นี่ครับ นี่มันจะเป็นปลั๊กอินที่ชื่อว่า Counter Strike Global นะครับผม เหมือน Counter Strike เลย โอเค
ไหนอะตัวผม
สักครู่ไหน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  โอ้เสียงดังจังเลยอ่ะ บ้านใครอ่ะ
ไม่รู้
บ้านเราไม่มีรถแล้วตอนนี้
ไหนตังอ่ะ ไม่เห็นมีเกาะเลยอ่ะ เกาะไม่มีเหรอ ถ้างั้นเอาดาบอย่างเดียวนะ อ๋อยามันทำเกาะ โอ้ยบ้านใครเนี่ย อย่ามันทำเกาะเหรอ เดี๋ยวผมขอดูลายแป๊บนึงนะ
มันปีกอะ
คุณเอาอะไรคุณเอาอะไรไปฝากครับ
ไม่มีในตัวเราไม่มีเลย
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
จากเล่นครับ
ดูในตัวดิ
อันนี้เป็นของครับ
เฮ้ยใครมาทำ item เนี่ย
สร้างอัลบั้ม
IDRK อะไรเนี่ย มาทำของไอชาร์จบอก500
ใครอะเติร์กเหรอเพื่อนผมเพื่อนผม
ดูนี่ เดี๋ยวผมทำเอง item อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อันนี้มันไม่ใช่แดนโดเนท
item admin ทูมันนี่โคตรแพง ไปหาไป เดี๋ยวผมสร้างโลก PVP ให้โดยเฉพาะเลยครับ ตังเราแป๊บนึง ถ้างั้นเราเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะอัปเดต
เดี๋ยว quest ผมเคลียร์เอง
ได้เอาออก
เอาออกไปเอาออกไปไอ item ทูบันนี่อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
ได้ได้ได้
โอเค
เดี๋ยว
โอเคนะ เราจะแจกเพชรด้วย โอเค โอ้โห ของโคตรแรงบอกตรง ดู โอ้ ใครได้ดาบนี่ก็โชคดีไป ใครได้บล็อกเพชรนี่ก็โชคดีไป นะครับ ก็ได้ดาบมา นะ ต่อไปก็
ต้น
ฮะอันนี้
นี่ครับ อันนี้คือ plugin server side ใช่ไหม
อันนี้เคนทำอะไรเดี๋ยวตอนนี้อันเนี้ย
S ทับ SERVER ให้ใส่คำว่าเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ server chest keep player คุณลองมาดูโอเคนะครับ เราจะได้กล่องมาแล้วก็พร้อมกับ spawn กันแล้ว นะ ใครจะขึ้นไปก็ต้องเสีย50,000เอ้ย 3,000 3,000โอ้ย น่าเงินจริงๆ
ลงมักอินปืนไหม
เย่นี่ครับ 3,000 ดอลลาร์
ชัดเจน
ไปอินปืนเหรอ
อืม
โอ้จะแหลกไหมล่ะ เฮ้ย เราจะแจกปืนดีไหมอะโอ้โหได้
แค่นี้ก็แหลกพอแล้ว
ขออันนึงนะ
ดาบครบรอบ5 เดือนตลอดเลย
แล้วขออันนึง
มาเดี๋ยวเรา อันนี้นะครับปลาอินสร้างโลกนะครับ ผมใช้ของ
น่ะ
มัลติเวิร์ดคอหรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่า Create PVP Normal -TFL โอเค ทับ S Amazon โอเค ได้แล้วนะ ตังฮัลโหล อันนี้สร้าง PVP เลย ตายของตกวะเนี่ย เดี๋ยวทำให้ตายของไม่ตกหรอใครอยากให้ตายของตกก็คอมเมนต์มาได้นะ
โอ้ คิดเยอะเหรอ
ตายของ ตก
อะไร
ถาม
LSE
โคตรโคตรเซ็งอะตอนผมตกอะ
แค่อย่างเดียว ถาม ถ้าเกิดตายของตกนะผมถามแค่อย่างเดียวเลยคิดเดียวเหรอ
คิดดีแล้วเหรอ นี่ครับบังเอิญเรานะครับค่า monster ได้เงินด้วยนะครับ นี่ครับ
ค่อยๆมา
เดี๋ยวผมจะไป
เอาแทน
ปรับปรุงเพิ่มนะครับ อยากให้ปรับปรุงให้ monster นี้ ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ แต่ Ender Dragon อะไรอย่างเงี้ยผมปรับไม่ได้นะครับ พวกแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ซอมบี้เนี่ยผมปรับได้พวกซอมบี้อะ monster ที่มันหาได้ธรรมดาทั่วไป ผมก็ไม่มีความรู้อะไรเยอะแยะหรอกนะ ผมก็เปิดเซิร์ฟเพื่อหัดเปิดเซิร์ฟมาตั้งแต่ป.4 แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
หัดเปิดเซิร์ฟมาแต่ป.4 แล้วมาเปิดโคโลตอนป.6
วันนี้เรามาอยู่กับรายการเรียนรู้ชีวประวัติแอดโมดกันนะครับ
นะ ครับผม
เลย10 นาทีแล้วก่อนนะ
นี่ครับ มาสุ่มกันมันเลย 3,000 นี่ถือว่าคุ้ม โอ้โห ใช่ใช่ใช่เราลืมไปว่ะเอ้ย เดี๋ยวมันของแรงนี่หว่าแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าคนที่แบบรวยๆอย่างเงี้ย มันมานั้นเล่นอะมาแบบว่ากดป้ายเล่นอะเราจะเอาสัก30,000ไม่แล้วก็ SVS set cooldown SVS SVS set cooldown เดี๋ยวผมขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนึง ผมใช้ในโทรศัพท์นะ ว่า set cooldown มันเท่าไหร่ 600,000โอ้โห อันนี้7วันนะครับ จะได้ครั้งนึง 604,800นะ กดไป โป๊ะเชะนะครับ ลองไปกดอีกรอบดู ลองไปกดอีกรอบนะครับ เราจะได้กล่องมาแล้วใช่ไหม ลองไปกดอีกรอบดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปกดอีกรอบมึงปึ๊บ ต้องการอีก6วันนะฮะ อีก6วัน จะมากดได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมลองปรับให้เป็น night ก่อนนะครับ ผมจะปรับแสงสว่าง นิดหน่อย นะครับ ส่วนกิจกรรมประจำเดือน มันไม่ใช่กิจกรรมประจำเดือนสิ กิจกรรมแบบรายเดือนวันสำคัญนะครับ ผมก็จะจัด นะครับ ผมอยากให้มีอะไรก็บอกมาได้นะ สงกรานต์ผมก็จะจัด นะครับ ผมสงกรานต์ผมจะทำ quest นะครับ แล้วก็ วันแม่ก็จะ
ปีใหม่
ทำ quest แล้วก็
ปีใหม่ด้วย
ปีใหม่ครับ ปีใหม่แล้วผม
ช่วงธันวาเดี๋ยวเราก็ไม่อยู่เนี่ยไม่ได้เล่นคอมตอน 3 สัปดาห์
ครับปีใหม่แจกอันนั้นดีกว่า แจกของ ปีใหม่แจกของ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะครับ
อย่าเพิ่งกันอย่าเพิ่ง
เอาจ้ะ
เดี๋ยวมาดู item quest ก่อนเดี๋ยวมาดู item quest ก่อน
นะครับ อันไหนเราจะปิดคลิปละ เอายังเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเอาไปดูเลยอ่ะเอาไปดูเลยเอาไปดูก่อนเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
เพราะว่า เดี๋ยวอีกอันนึงนะ
อันนี้หัวฮีโร่
หัวมันโกเลม
โอ้โห นี่ครับ เขาแบบทำ quest ได้สวยมาก อันนี้หัวเขาเนี่ยของใครเนี่ย
อันนี้รีบทำอันนี้เป็นหัว iron golem skin มัน
อ๋อ นี่ครับ ก็ชุดก็ดีนะ
นี่ไง
วิ่งเร็วด้วย ใส่เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ บวกสุขภาพสูงสุด4เมื่อเราเตรียมโหมด0เกมโหมด0นะครับผมนี่ โอ้โห มีเรื่องเพิ่มมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ บวก4นะครับ ใส่ครบเซตบวก4นะถ้าใส่หัวอย่างเดียว ใส่หัวอย่างเดียวมันจะบวกขึ้นมา2หัวใจ นะ ใส่เสื้อขึ้นมา นี่ รองเท้า กางเกง โอ้โห โหดเลยทีเดียว ดาบไม่มีเหรอ นี่ไง ดาบ
อย่ามาอย่ามา
ดาบนะครับ บวก15 ความแรงของการโจมตีนะครับ damage 15 ถึง 30นะครับ ก็นี่คือ quest ปิดคลิปนะ เรามาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวก็ มาเจอตาต่อไปกันนึก <gasps> มาเจอตาต่อไปกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาตั้งชื่อดาบทีหลัง โอเคนะครับผมก็เปิดครั้งสุดท้าย ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ชอบมากๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวให้ใครเกมอะไรก็บอกได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แต่เกมเสียตังค์ไม่เอานะ